สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของถั่วแปะยี จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ถั่วแปะยีเป็นพืชตระกูลถั่วที่พบปลูกทั่วไปในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นิยมใช้ประกอบอาหารทำขนมหวาน หรือขนมขบเคี้ยว เพราะว่าให้คุณค่าทางอาหารสูง รวมถึงนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ดีด้วยนะคะ ถั่วแปะยีมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆอีกว่า ถั่วแปจี ถั่วแปบ ถั่วแปะหล่อ หรือถั่วหลวงนะคะ ถั่วแปะยีมีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งพบปลูกมากทางภาคเหนือของไทยนะคะ ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณและประโยชน์มากมายของถั่วแปะยีกันเลยค่ะ ถั่วแปะยีช่วยลดไข้ ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย นอกจากนี้ถั่วแปะยียังช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ช่วยแก้อาการท้องผูก ป้องกันโรคมะเร็งระบบทางเดินอาหารได้ด้วยนะคะ ถั่วแปะยีช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด และที่สำคัญช่วยลดความอ้วน และช่วยให้ร่างกายสมส่วนด้วยนะคะ ในถั่วแปะยีมีคุณค่าทางโภชนาการดังต่อไปนี้นะคะ มีโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต ใยอาหาร นอกจากนี้ยังมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก ไทอามีน ไรโบฟลาวิน และไนอาซินนะคะ เมล็ดแห้งของถั่วแปะยี ใช้คั่วรับประทานเป็นขนมขบเคี้ยวได้นะคะ เมล็ดใช้ในการประกอบอาหารจำพวกต้ม หรือต้มซุปต่างๆค่ะ นอกจากนี้เมล็ดยังใช้ทำขนมหวาน หรือบดเป็นแป้งทำขนมหรือไส้ขนมนะคะ ฝักอ่อนของถั่วแปะยี ใช้ประกอบอาหารอาทิเช่น ผัด แกง ยำหรือซุป หรือรับประทานฝักสดเป็นอาหารคู่กับข้าวนะคะ ฝักอ่อนของถั่วแปะยีใช้ประกอบอาหารต้มใส่น้ำตาล รับประทาน ทำเป็นซุป และทำเป็นไส้ขนมนะคะ เมล็ดถั่วแปะยีแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมายอาทิเช่น ซอสถั่ว และถั่วเน่าเป็นต้นนะคะ ทุกส่วนทั้งใบ ยอดอ่อน และเมล็ดถั่วแปะยี สามารถใช้เป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ